วันนี้มาทานข้าวบ้านพ่อปู่นะคะ บอกพ่อปู่ว่าอยากกินปิ้งย่าง วันนี้พ่อปู่ก็เลยจะพาทำปิ้งย่าง เมื่อวานไปซื้อเนื้อมาไว้ให้พ่อปู่แล้ว อันนี้ ดกมาก มาดูพรุน พรุนอันนี้ ดูค่ะ ดู ลูกคือแบบเยอะจริงๆ เลยค่ะ ปีนี้คือดกมากๆ ต้นนี้ ปกติต้นนี้จะไม่ค่อยดกนะคะ แต่ว่ามาปีนี้พ่อปู่บอกว่า คือทุกปีจะมีพวกหนอนพวกอะไร แกก็เลยฉีดยาสองรอบ เพราะงั้น ดู คือเยอะจริงๆ เยอะจนไม่รู้จะพูดยังไง เออ ดก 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 ดกจริงๆ ต้นนี้ปกติไม่ดกนะคะ แต่ปีนี้คือดกมากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นนั้นที่แบบ ต้นนั้นคือแบบปกติจะดกที่สุดนะ แต่ว่าปีนี้พ่อปู่บอกว่ามีหนอนนะคะ หนอนเจาะ มันก็เลยปีนี้ก็เลยไม่ค่อยดก แล้วก็จะร่วงเยอะมากเลย ปีที่แล้วนี่คือกินไม่ทันเลยค่ะ แต่ปีนี้น้อยต้นเนี้ย แต่ว่าเป็นคนละพันธุ์กับอีกต้นเมื่อกี้ เนี่ยก็จะเป็น มีแบบเนี้ยค่ะ ที่แล้วก็จะร่วงทิ้ง เพราะว่าพ่อปู่บอกว่า ฉันลืมฉีดยารอบที่สอง <laughs> ก็เลยน้อยค่ะปีนี้ อันนี้คือกระเทียม กระเทียมเริ่มงามแล้วนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่ นี่คือปลูกแตงกวากำลังเริ่มโผล่แล้วนะ อันนี้คือแอบเอาแบบเมล็ดแตงโมมาปลูก คอยดูว่าจะขึ้นไหม แล้วก็พ่อปู่ซื้อพริกมาปลูกให้แล้วนะคะต้นหนึ่ง อันนี้คือพริกแต่ไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ พริกแล้วก็มีพริกหยวก แอบปลูกแตงโม เมล็ดแตงโมมาลองปลูกดู อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็เป็นมันฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่งอันนี้ปลูกก่อนหน้านี้คือแบบก็งามเลยนะคะเนี่ย งามมาก พ่อปู่เริ่มก่อไฟแล้วนะ อันนี้คือผักไทยที่ซื้อมาปลูกนะคะเนี่ย ซื้อมาจากไทยเริ่มงอกขึ้นนิดนึงแล้ว ผักไทยที่เอามาปลูกที่ปลูก ที่ไม่ขึ้นมีเมล็ดพริกนะคะ เมล็ดพริกคือขึ้นนิดนึงขนาดนี้แล้วก็จะไม่โตเลย ลองพ่อปู่ลองจนหมดซองแล้วคือ มีพริกนะคะ ที่แบบปลูกไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น มี ผักชีผักบุ้งผักกวางตุ้ง ปลูกอย่างละนิดนะคะ แล้วก็มันฝรั่งมันฝรั่งเริ่มงอกแล้ว มันฝรั่ง คุณพ่อปู่ก่อไฟแล้วนะคะเนี่ย เริ่มก่อไฟ กินปิ้งย่างปิ้งย่างกันนะคะวันนี้ นึกอยาก <laughs> นึกอยากเลยชวนพ่อปู่
Non ti sei problema.
ตัวซะนะ ไอ้ต้นนี้คือเขา เก็บ
Hai visto?
มาจากบนเขานะคะ คือแบบยอดนี้มันจะรสชาติเปรี้ยวๆเหมือนใบมะขามเลยนะเนี่ย ที่เอาไปต้ม <laughs> ต้มยำได้เลยนะ สิ
Che cos'è? Cos'è?
พ่อปู่ไม่ พ่อปู่เตรียมพร้อมจะย่างแล้ว ตอนแรกน้องสาวแม่ย่าบอกจะมาทานด้วย แต่ว่าแกบอกว่าไม่สบายไม่ได้มาแล้ว หลานชายก็บอกว่าจะมาก็ไม่ได้มา ก็เลยต้องกินกัน3-4 คน ไก่ อันนี้ฉีดไวน์ลงไปนิดนึง ไวน์ขาว แล้วก็เป็นผงปรุงรส ชิมพ่อปู่ชิมรสชาติ ย่างเสร็จแล้วสีสวยมาก น่าทานมาก
Ah, parli col telefono?
ซี่โครงหมูสีสวยมาก น่าทานมากเลย
Bellissime.
หอม น่าอร่อยมาก
Oggi vedrai che sono buone.
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้าว น่ากินมากเลย
Vuoi mangiare?
อันนี้ซี่โครงหมูน่าอร่อยมาก เสร็จแล้วทุกอย่าง <laughs> พ่อปู่ ถือมาแค่นี้ก็นั่งนะมันเมื่อย
Dai.
Va bene?
Benissimo, dai.